โม อมีนา ไม่เคยลืม แตงโม แม้เวลาผ่านไป หนึ่ง ปี เก้า เดือน แต่ยังคงทำสิ่งนี้ให้เสมอ รักพี่นะ โม อมีนา ไม่เคยลืมพี่สาวสุดที่รัก แตงโม นิดา แม้เวลาจะผ่านไป หนึ่ง ปี เก้า เดือนแล้ว แต่ยังคงทำสิ่งนี้ให้เสมอ แม้เวลาผ่านไปถึง หนึ่ง ปี เก้า เดือนแล้วที่คนไทยทั้งประเทศได้สูญเสีย นางเอกและนักแสดงมากความสามารถแตงโม นิดา จากอุบัติเหตุทางน้ำไปอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิง ร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับนักแสดงสาวโม อมีนา ซึ่งตั้งแต่พี่สาวคนสนิทแตงโมจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่โม อมีนาก็คอยนำดอกไม้ไปเยี่ยมพี่สาวแตงโมที่โบสถ์อยู่เสมอ กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งครบ หนึ่ง ปี เก้า เดือนที่พี่แตงโมจากไป ด้านโม อมีนาไม่ลืมที่เยี่ยมแตงโมเช่นเดิม แต่ครั้งนี้โม อมีนาได้นำดอกไม้กุหลาบสีฟ้าและคาดผมที่พี่แตงโมชอบไปฝากไว้ด้วย พร้อมข้อความว่า หนึ่ง ปี เก้า เดือน รักพี่นะ ครั้งนี้มีกุหลาบสีฟ้าที่คาดผมแบบที่พี่ชอบ ใส่มาให้ด้วยนะ